ค่ะ สวัสดีค่ะ เอเองนะคะ ที่ปรึกษาการขายโชว์รูมซัมมิทฮอนด้ายูสคาสาขาพัฒนาการแผนกรถมือสองนะคะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เอมีเจ้ารถ Honda Accord คันนี้นะคะ มาแนะนำนะคะ ในส่วนของคันนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น 2.4 EL NAVI นะคะ ตัว Minor Change ปี 2018 นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวท็อปนะคะของเครื่อง 2.4 เลยนะคะ ลูกค้าที่หาโฉม Gen 9 อยู่นะคะ เอแนะนำคันนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะ ราคาพิเศษทางโชว์รูมนะคะ ตั้งขายอยู่ที่ 845,000 บาทเท่านั้นนะคะ ในส่วนของการจัดไฟแนนซ์นะคะ ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดี สามารถกู้ยอดเต็มได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์พร้อมรับเรทดอกเบี้ยพิเศษไปด้วยนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 2.59 เท่านั้น ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถโทรสอบถามข้อมูลเบื้องต้นก่อนได้เลยเดี๋ยวเอจะโชว์เบอร์ไว้ด้านล่างให้นะคะ ค่ะก็เดี๋ยวเอจะพาลูกค้านะคะ มาชมตัวรถคันนี้กันก่อนนะคะ ว่าคันนี้มีความสวยแล้วก็โดดเด่นยังไงบ้างค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวเอพาชมตัวรถรอบๆคันกันก่อนนะคะ คันนี้จะเป็นเครื่อง 2.4 เลยนะคะ ตัวท็อปของเครื่อง 2.4 นะคะ ถ้าท็อปกว่านี้ก็จะเป็นตัวไฮบริดเลยนะคะ ออปชันก็คือครบเลยนะคะ เป็นตัว Minor Change นะคะ ลูกค้าหากันเยอะเลยค่ะ โฉมนี้เดี๋ยวนี้หายากแล้วนะคะ โฉมนี้นานๆจะเข้ามาทีนะคะ ไปไวแน่นอนค่ะ อันนี้ทางโชว์รูมเพิ่งจะรับเข้ามาเลยนะคะ ภายในก็จะเป็นสีเบจนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ ออปชั่นคือครบเลย ด้านหน้าคอนโซลนะคะ ก็ตกแต่งลายไม้นะคะ พร้อมแผงข้างประตูด้วยนะคะ อันนี้ก็แผงด้านประตูด้านหลังนะคะ ก็จะมีม่านนะคะ ที่ประตูด้านหลังให้นะคะ ภายในสีเบจนะคะ สวยแล้วก็ทำให้รถนะคะหรูหรามากๆเลยนะคะ ภายในสะอาดนี่ทางโชว์รูมของเราตรวจเช็คปรับสภาพนะคะทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีแอร์ตอนหลังให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังรถนะคะ ไฟ LED นะคะ ด้านหลังรถนะคะก็สะอาดเลยนะคะไม่มีคราบสกปรกเลยนะคะ เครื่องมือยางอะไหล่แม่แรงก็ครบเลยนะคะสำหรับคันนี้ อันนี้นะคะ อันนี้เป็นแม่แรงรถนะคะเครื่องมืออยู่ด้านซ้ายมือนะคะ อันนี้ก็ถ่ายให้ดูซีลเดิมๆจากโรงงาน Honda จะเป็นแบบนี้ไม่มีรอยพ่นสีเลยนะคะรถไม่มีอุบัติเหตุนะคะอันนี้เป็นซีลเดิมๆจากโรงงาน Honda นะคะอุปกรณ์ต่างๆครบค่ะ เบาะด้านหลังก็พับได้นะคะเพราะว่าจะมีตัวดึงสลักตรงนี้นะคะดึงปุ๊บนะคะเบาะเราก็ไปง้างจากด้านหน้าได้เลยนะคะ อันนี้นะคะด้านหลัง เบาะด้านข้างๆคนขับนะคะก็จะมีปุ่มนะคะที่สามารถกดนะคะ เพราะว่าเวลาคนที่นั่งด้านหลังนะคะกดเลื่อนเบาะด้านหน้านะคะขึ้นลงตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เบาะด้านหลังตรงนี้ก็จะมีที่ใส่ พวกแก้วน้ำนะคะ อเนกประสงค์มากๆเลย ค่ะอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ ประตูฝั่งคนขับนะคะก็จะมีเมมนะคะหรือว่าล็อกท่านั่งได้2ท่านั่งนะคะ อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะคะครบเลยนะคะมีเลนวอชให้ด้วยนะคะเลนวอชก็คือกล้องมองด้านข้างนะคะ พวงมาลัยนะคะตกแต่งด้วยลายไม้นะคะสวยหรูหรามากๆเลยนะคะ อุปกรณ์ต่างๆนี่คือครบเลยนะคะ เลขไมล์จะวิ่งไปที่ 102,824 กิโลนะคะอันนี้การันตีว่าเป็นไมล์แท้ 100% นะคะ มีเชื่อมต่อบลูทูธนะคะมีปุ่มรับสายโทรศัพท์ตรงพวงมาลัยได้ด้วยนะคะ หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอสัมผัสนะคะในส่วนของตัวนี้เนี่ยก็คือ 2.4 นะคะมันจะมี ระบบนำทางนะคะก็คือตัวนี้แผนที่นะคะ มาให้กับในตัวรถเลย ตัวนี้ก็จะเป็นระบบนำทาง NAVI นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ USB ได้แล้วก็รุ่นนี้เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ด้วยนะคะ Air Auto กล้องหลังนะคะจะไปโชว์ที่กล้องด้านบนนะคะ ออปชั่นครบเลยนะคะสำหรับคันนี้ รถสวยมากๆเลย ลูกค้าสนใจนะคะ ตอนนี้มีเข้ามาคันเดียวรีบเข้ามาดูรถได้เลยนะคะ 845,000 บาทนะคะ ราคาไม่แรงไม่แพงด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเอพาลูกค้ามาชมหน้าห้องเครื่องนะคะ หน้าห้องเครื่องทางโชว์รูมนะคะ ก็มีการล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็ตรวจเช็คหน้าห้องเครื่องนะคะ เครื่องยนต์ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากระโปรงหน้าเดิมๆเลยนะคะ ดูได้จากมีสติ๊กเกอร์มอกนะคะ อันนี้คือเป็นสติ๊กเกอร์จากโรงงาน Honda แปลว่าฝากระโปรงหน้านะคะ ก็คือเดิมๆนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนนะคะ ซีลเดิมๆจากโรงงาน Honda จะเป็นแบบนี้นะคะ เม็ดอาร์ค รอยเม็ดอาร์คเดิมๆหมดเลยนะคะ จุดแต้มสีจากโรงงาน Honda นะคะ ตามน็อตนะคะ ก็แปลว่า ตัวอะไหล่ตัวนั้นก็คือยังเดิมๆหมดเลยนะคะ อันนี้ก็คือซีลเดิมๆนะคะ เม็ดอาร์คจากโรงงาน Honda นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ รถไม่มีอุบัติเหตุนะคะ ลูกค้าสบายใจได้ค่ะค่ะ ก็เอพาชมรถ Honda Accord คันนี้กันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ สามารถโทรสอบถามข้อมูลเอได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 086-381-8421 นะคะเดี๋ยวเอจะโชว์เบอร์ไว้ด้านล่างให้นะคะ ก็ของเอเนี่ยเป็นศูนย์โชว์รูม Honda เลยนะคะ ลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะ ทางศูนย์ของเราเนี่ยรับรถนะคะ ก็คือคัดรถแล้วก็ตรวจเช็คมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของรถที่ชนหนักน้ำท่วมทางโชว์รูมเราไม่รับเข้ามาขายเลยนะคะ ลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เอขอแนะนำรถสวยๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้เอด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ